เฮ้ยเชียร์พีเว้ย เล็ก เฮ้ย
เตะดี
กูบอกให้มึงสอนเพื่อนมึงมากไอ้เหี้ย
นี่เขาก็เล่นเลยอย่างนี้
เอามึงเตะเป็นบอลเลยไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่สอนเตะวะมันเตะไม่ได้ มึงแพ้ไม่ได้ล่ะเรียบร้อยที่กูก็เลิกเลย เอ๋ขอไอ้สัตว์เรียกแม่มัน
แถบเลยแถบเลยโอ้ยเหี้ยเขาได้
ใส่พิมพ์
ตามนี่ตาม
เหี้ยพีไม่สาด สาบอกตั้งใจเล่นนะมึงแบบเนี้ย เสียอีก
เยี่ยเนี่ยเป่าไม่ดี
ฝรั่งแม่งเขาบอกว่ามันเป่า12เหี้ยไม่ใช่เหรอวะ กำ นี่เรียกเยโด ตกลงมันเป็นเมื่อไหร่เนี่ย ไปวิ่งเอง เหี้ยอย่าหวง ใจ พอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
แม่งไม่ได้เลยเหี้ย ไปเว้น
ไม่ถึง
โดนอีก
เดินมาเลย
ไปเหลือง
เดินกันเลย
โอ้ยสุด
เอาเลยเหี้ยต้องแพ้แล้วล่ะ
อาจารย์
ไปเองพิมพ์ ไปเองอ้วน ไอ้อ้วน อ้วนเลย
ไป ริมเฮียริม อันนี้ไม่มีใครทำ
นี่ อันนี้หมวกอะไรนะหมวกมาด้วย ถูกไหมแต่ว่าหมวกพี่ก็ไม่ขออะไรเหี้ย แม่งอ้างเอาให้ลูกตัดถอยเองหมดไอ้เหี้ย เฮ้ย มีราคาไหม มีราคาไหม ไอ้เหี้ยมึงต่อราคากันด้วยเหรอ ไอ้วัวเข้าไอ้สัตว์ วัวเข้าไอ้ปื้ม ไอ้เหี้ยเข้าไอ้สัตว์ แล้วเอามาใส่เจ้าของเขาเจออยู่
เชี่ยวเชี่ยว
มันยอดทุกรอบเลย
เชี่ยวดอกเชี่ยว
เยอะ
ไอ้เหี้ยไม่มีตัวเตะไอ้สัตว์ทีบี
เป็นจริง ไอ้เหี้ยเลย
กูบอก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชิดมา
แล้วอ๋อเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์ แข็งเพราะมึงไปเสริมดวงเหรอไอ้เหี้ย
เสริมเพื่อ
เล็ก
เรียกสายมาเชี่ยวดอก
ไอ้วินดอกไม่ได้เหรอ
ลิงโดนลิง เดินท้ายไอ้บังอ่ะ ไอ้บังตามกู
ไอ้แต่ไม่มีตัวเตะเลยเหรอวะทีมเนี้ย ไม่มีตัว drop เลยเหรอ
ดับได้ทุกคนครับ เชี่ยวไปคุยเชี่ยว
ไอ้พีน่ะ
โอ้ยแต่ละตัวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วหันไปมองพวกมึงเลยไอ้ควาย มึงไม่ให้มันอายไอ้เหี้ย
เอ๋ลอยถอย
จันดอ
จะยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่ไม่เคยซ้อมเลย
มันไม่เตะบอลเหรอมันเป็นนักบอลเหรอ
ขึ้น
เตะบอลเป็นก็ต้องเตะได้
เออ เตะไม่ได้กูแท็กดีเว้ย
ได้สวย
ออกแล้วออกแล้ว
เปิดสุดเปิดสุด
ไอพีมไอพีมไอพีมอย่าเป็นโจร ไปไอเล่น รอรอรอดูนี่รอเออวาง ไปดูนี่รอดูนี่รอ เฮ้ยไม่ได้บอลเหรอ เฮ้ยลิงลูกนี้หล่อ
โชคดีว่ะ
เออให้มันวิ่งอย่างเงี้ยโอเค
ไอ้โง่หันหลังมันก็ตาย
มึงรู้ไหมกูเห็นอะไรเนี่ยไอ้บอล กูเห็นลูกมึงอยู่ไอ้เนี่ยไอ้สัตว์แต่ไม่เล่นไอ้เหี้ย
อยู่เหรอ
ไม่เล่นไง อยู่อัศจรรย์ไง
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว ลูกเชี่ยว
เฮ้ย เอาใจเลย ก็ลูกแรกมันเตะไง
เฮ้ยเชี่ยวริมเส้นริมเส้น
มันเตะแล้วเหี้ยไงมันก็เลยเปลี่ยนไง
มันเหมือนกันเลยกับนักบอลเหรอ
เชี่ยวริมเส้น เชี่ยวชิดเส้นเลยเชี่ยว
มันหย่อนไปแล้วมันไม่นี่
เชี่ยวจะได้วิ่งง่ายๆเชี่ยว โอ้ย
เออไอ้เหี้ยชนะขาดแล้ว
โอ้ย
มันไม่เด้งตรงนี้มันไม่เด้งลูกมันไม่เด้ง
เอาเก็บไปเล่นแมตช์ชิงมากไอ้เหี้ย4 หรือ 8ไม่รู้
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เว้น
โอ้ยบอลบอล
แม่งโดนขายตัวไอ้เหี้ย
บอลเลย
forward forward ไอ้เหี้ย
ใช่ลูกนี้ไปยืนตัวเดียวนี้ไม่ได้ มันต้องแบบกักหน่อย ลูกนี้ต้องหันข้างกักนะ ไม่โยนไปเราไปได้
ไม่บีไม่มีตัวเลย ลูกกูแม่งโคตรเก่า
เดี๋ยวเจอบอลลูน
ไอ้ได้แต่เสื้อดำมาฮะ ยืนอยู่กับลูกกูไอ้เหี้ย ออก สูบแล้วสูบแล้ว โอ้ยเขี้ยวแม่งเกือบเกิดไอ้เหี้ย เฮ้ยดีไอ้ดีไอ้ดีเว้ยไอ้ดีไอ้ดีเว้ย ไอ้ดีฉลาดเว้ย
ไม่ฉลาด
ไอ้ดีนี่ฉลาด
ไม่ฉลาดเลยมันหันมาคนรับมันไม่มี
ฉลาดฉลาดฉลาด
ฉลาดแก้ปัญหาไง
หันมาไม่เจอใครเลย
สมชื่อเลย
ไอ้ลิงดับเองลิง
มันฉลาดตรงไหนมันไอคนรับไม่มีเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเอาเว้ยเว้ยไอ้เหี้ยได้ยินเว้ย
เอาเงี้ยไอ้นี่ไปแค่เหรอ
ใกล้ไปใกล้ไปไอ้เหี้ย
หมดเวลา
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ทายไม่ได้ทาย เออ
หมดเวลา
ว่าสนามมันวิ่งง่ายว่ะ
เปลี่ยนแล้ว ใครออกบ้างวะ
เปลี่ยนทีมรอบบ่ายหมด
ไอ้สองตัวให้ดีไหมเนี่ย ไอ้สองตัวดีไหม
ดีครับดี
ไม่ดึงเหรอ
มันหนึ่ง
ตัวโดดนี่
ไอ้เฟรมไง
ใครวะ
ไอ้เฟรมคนนี้ไหม
ไอ้เฟรมกับอังกฤษ
เออ ไอ้เก่งนี่ตัวเตะไหมเนี่ย
พี่เน่ก็โทรหา ไม่ได้ก็จะมากระป๋องโอ้โหไม่ต้องขับรถมา
แก่ไม่รู้จักที่เป็นยังไม่รู้จักตัวเองแก่แล้วยังเสือก หน่อยก็ตายคาแก้ว
ก็จะเอามาด้วยเลยไงแล้วก็ไม่ต้องขับรถ
อายุนั่งไม่ได้หรอกเวียนหัวใจหาอ้วกแตกมาถึงสนามไม่ได้ดูเลยทีนี้ อายุต้องนั่งหน้าอย่างเดียว
นั่งหน้าที่จะเป็นอะไรไป
หัวมันก็ต้องนั่งเนี่ย
นี่ก็ให้เขานอนต่อเลยในรถต่อคนขับรถนิ่มช้า
กูว่าขับช้าไอ้สัตว์เบียร์มึงยังเมาเลยเหี้ยไปใต้อะ หรอ ไอ้สัตว์เอาไงแน่บีเอ็มกูเหยียบเต็มตีนแล้วน่ะ
นั่งเบาะหน้าเลยแล้วก็แง่หลับไปเลย
กูเห็นที่ไรไปไหนด้วยกันทีไรแม่งนั่งเบาะหลังเมาทุกทีอะ
แล้วก็นอนเลย
บอกมึงนั่งเบาะหน้าก็ได้อยู่พี่ไม่เป็นไร พอหลังมึงไปนั่งเบาะหลังสุดเดี๋ยวกูขับเองแล้วให้เมียมึงนั่งเบาะหน้า
ไอ้ตัน ขึ้นมาอีก เต้เต้ถอยลงไป ถอย ขวาขวามาขวา ขวาอีก
ไหน ทิ้งยาวจังวะ เอาเบอร์
เฮ้ยตันไป
เออสวยเว้ย เออ very good
แบ็คไปเลย
ออกออกออก
โดนล็อกแขนอยู่ส่งไม่ได้
ออก ไอ้เหี้ยพีมไอ้พีม ไอ้เหี้ย ไอ้จัดไปเองก็ได้เลย
ช้าไป
ไปช่วยเพื่อน
ต้องอย่างเงี้ย
ช่วยเพื่อนเออ
มึงอย่าไปล้มง่ายๆ
ออกแล้วเล่น
จ่าย
เย้โจ้ ไปไปเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับตัวเอ้ยเออ สวยสวยสวย
ตามตรงนี้ก่อน
สวยดับเปียะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้ว ไอ้สัตว์ ดูกระทิ้นมึงไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ดูไม่ค่อยจะเป็นตะโกนสอนเด็กเล่นอย่างนี้
เบ้สาย
ใคร เฮ้ยสวยสวยดีดี
ไอ้นี่ตัวเตะ
เกต
สวยไอ้พีมดอกเองไอ้สัตว์ กูไม่ต้องกลัวไอ้พีมดอกบ้างไหมกูอยากเห็นดอก
ไอพีม
เออ
เฮ้ยไอพีม drop ได้อะ ไอโต drop โต drop
เออทีมสอนเพื่อนให้มันได้อย่างนี้ไอ้เหี้ยกูวานให้โรงเรียนเลย
ยังไม่ยืน
แผลมันเปล่า
แหมไม่ได้หรอกน่าเกลียดมาก เล่นเหมือนเด็กไม่เป็น
ใส่เลยพีม
ไม่เล่นหน้าลูก
โอ้ยคุยให้เขาเยอะไอ้สัตว์ ใส่ดิใส่ดิ เจ็บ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  พิซิโอมา เฮิร์ตเฮิร์ต เรา แล้วนั่งใกล้ด้วยสวยเขาเหมารวมอีก
เต้กวนตีน
เออไปอยู่ข้างนอกไง
ไอโต
ได้จานโค้ดอ่ะ
โมนเลยโมน
ไอ้จัดแม่ชื่อตั๋วกูไม่เคยรู้เลย
เฟรม
มันได้เจว่าไงวะไอโบได้โจวะ
เฟรม
เรียกเจ
ฮะ
เรียกเจ
บางทีก็ไอโจไอโจเคยหันแล้วตอนสนามไอโจไอสัตว์หักวับเลย ปล่อยโจโอเคใหญ่เฮียโจนะ
เฮ้ยกันไม่ได้ตรงนี้
เฮ้ยสวยเว้ย ออกแล้ว
แล้วเผลอค่อยทำนี่ไวไซเนี่ย
เฮ้ยเตะเยอะเตะเยอะเตะอีกแล้วติดใจ
แม่งแก้เกมมาว่ะ
ไอ้เหี้ยไปสอนให้เตะ
ไม่มันกล้าเล่นดีนะมันเล่น
ทิ้งตัวลง
ดีไว้ตู่เว้ย
แขนใส่ ใส่
เอาถอยหลังเข้าไปแล้วตู่
แขนนี่
เออสวย
กิน นอนเลยนอน
แจ็ค
ๆเอาได้แล้ว
จะเสียดิไม่ออก
โอ้โห ไอ้เหี้ยเกือบดี
ได้เลยได้เลย
ได้
ต่อไปตามเพื่อนที่มาหลุดเฉย เหี้ยหลุดเฉย
ไอ้ลิงลิง ไอ้ลิงดอบลิงดอบ
ล้มไปแขนล้มนี้เล่น
จุกจริงไอ้สัตว์ เหมือนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยปลามาโดดเข้าอย่างเงี้ย
จุกกันเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
จุกจริงไอ้เหี้ยมันก็เสือกท่าเยอะไอ้ควย
ที่มันเล่นเนี่ยมันไม่ได้เชื่อคนมันเชื่อเพื่อน
เออเชื่อเพื่อน
ดีกว่าที่ลงทั้งตัว
ท่าเยอะ
เจ็บเจ็บ
โดดทับลูก
โดนทับลูก
โดดแล้วสูงด้วยนะ
หมดเวลาหมดยัง
ยังหยุดก่อนเจ็บ
เหี้ย
เจ็บ
สไลด์ไปพอตกลงแล้วกัน โดดขาลงน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูโรงเรียนบีฝั่งนู้นเหรอ
14
อ๋อ14เหรอ
14A
นิ้วเพื่อไอโอเขาน่ะ
14A แล้วมาโรงเรียน B ที่นี่
อ๋อ เดี๋ยวไป14แล้วก็กลับมาโรงเรียนที่นี่อีกมึงเดินสองสนามมาวันเนี้ย
เรียนไหนอ่ะ
โรงเรียนบีไง
เรียนบีไม่ดู
เฮ้ยพี่อะ ไม้แอด
ไม่ได้โอ้โหมันเล่นแบบไม่มีใจเลย
เผื่อจะมี
ไม่มีใจเลย ดูแล้วมัน
มีใครดีๆมีเชื่อ
ไม่มี
เออไอ้ปุ่น ปีนี้ได้ไม่ดีเลย แบบที่แล้วเล่นดีมากไอ้ที่สนามคลองหก เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัว
ทีมไหน
ทีมโรงเรียนสอง
มันเล่นทีมอะไร
ตู่ไล่ไล่
ปีแล้วก็เล่นทีมโรงเรียนสองม.5
อุ้มมาอุ้ม
เออ ไม่รู้อ่ะ
ตูลิงลิงวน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 
ไอ้จัดได้เชื่อเพื่อนที่หายไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่จูมาโอ้ย แทนวนวน
เหลือพวกมึงแล้ว
สี่ตัวเลยเข้าสี่แค่สี่ตัวพอ
แล้ววิ่งลงมาเล่นนะเปลี่ยน
สวย
วนวน
เออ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  สวยเว้ย หลุดแล้ว มีเด็กวิ่งดีอยู่
ได้เราได้
ซอยจุไอ้เหี้ย
จูใส่ จู
เออเออ
เข้าข้างเราได้อีก
แถบเลย เฮ้ยไอ้จูแถบนี่ เฮ้ยไม่ถอยถอย จูจู ไอ้จู ตู้แรกตู้แรก
ไม่เอาไปไทยเหรอ
เรียกสกรรมเลย เหม็นเหม็นเฮ้ยไม่เอาไปแล้วโจเฮ้ยตามมันโจหน่อยโจตามโจ
แม่งเล่น
ไอ้สัตว์
เล่นไม่ได้ตามโค้ชเลยตามเพื่อนเยอะเลย
ปีหน้ามึงได้เป็นโค้ชแล้วล่ะ
เอ๋หยกล่อมึง โมทำไมตัวเราเยอะกว่าเยอะแยะมันก็เล่นสองมั่ว ออกลายมันก็ตายหาแล้วตัวเขา
ได้ทายถึงก็ชนะแล้ว
ใช่ไงอย่างงี้มันเล่นออกลาย
กูกดเป็น
ฝนจะตกไร้สาร
เนี่ยตัว3-2อย่างเงี้ย
เล่นเลย
ไปนู่นแล้ว รอซ้าย ชิบหายวางเออ
ไหนใครเล่นลูก
ซันโจ ซันโจซัน
ไอ้เหี้ยจุ้ยก้าวเดียว
ริมริมเฮ้ยเฮ้ย จะท้ายแล้ว แถบเลยไอ้โจโจแถบโจ โจแถบโจ ไอ้โจ
ไม่มีใครเล่นเลยฝั่งโน้นไอ้เหี้ย
หมดแล้ววะ
ฝั่งโน้นไง
สนามนี้ไม่ไหวแล้วมองทางกองเชียร์ไปแล้ว